สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องคอนโซลเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยเว้ยทำไมผมมาโผล่ในเกมนี้ คือมันมีเซตนี้มาเว้ย ผมรอเงินเดือนผมบอกนานละไอเซตเบสนี่เว้ย คือวันนี้เราจะมาเอายกเซตเลยนะทุกคน เราจะมาสุ่มยกเซตเลยนะ งบก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวมีเพิ่มเติม ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยเติมว่างั้น ไปลุยกันเลยไม่พูดเยอะ เราจะเริ่มต้นจากเบียคุยะก่อนนะครับ โอเค เบียคุยะของผมก็ประมาณนี้นะ สุ่มได้แล้วก่อนหน้านี้ ตอนนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ ไปทุกคนลุ้นกัน ไหนดีว่า อ่ะ เราจะเริ่มจากฝั่งซ้ายแล้วกันทุกคน ไป นัดแรก เกลือ โอ้แม่งเกลือ เอาไงดีวะทุกคน นัดที่สอง เก้าสิบเก้าบาทเลยนะ เอาเป็นบนแล้วกันอ่ะ เฮ้ย ได้วะทุกคน มาวะ สองพันจะอยู่ไหมทุกคน แค่เบียคุยะนั่นนี่ เอาเป็นข้างบนแล้วกันทุกคน ห้าสิบเก้า ซากุระใช้ไม่ได้แล้วด้วย เกลือครับ โอ้โห เอาไงต่อวะ เอาเป็นด้านล่างนะครับทุกคน เราจะเก็บไปทีละนิด โอ้โห เกลือ โอ้โห เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันบอแม่นแล้วนี่ ไปแล้วทุกคน ไปแล้วนะครับ สี่ร้อย ไป มุมนี้ โอ้ ไอ้เหี้ยถุงเกลือ ถุงเกลือเข้าสมองกูแล้ว ไม่เป็นไร เราจะเล่นตรงกลางตรงนี้นะครับ ร้อยสี่สิบเก้า ไป ไอ้เหี้ยถุงเกลือ ยึดแม่ เดี๋ยวพันเก้าทุกคน ไหวไม่ไหว จะไปต่อหรือหยุดพัก มาวัวตรงนี้แล้วกัน โอ้โห ไอสัตว์ หมดแผง เวน หมดแผงเลยครับทุกคน เชี่ยกูมองหมดแผง เย็ดแม่ เหลือพันกว่าทุกคน ไหวไม่ไหว ไป เริ่มจากตรงนี้ครับทุกคน ห้าสิบเก้าบาท คือเกลืออีกแล้ว ไม่เป็นไร ไปอีก ห้าสิบเก้าตรงนี้ นี่ก็เกลืออีก กูหูเอาเป็น เชี่ยแม่งเกลือจัดเลยว่ะ เอาเราจะเล่นมุมก่อนนะทุกคน ร้อยสี่สิบเก้า โอ้โห มึงยัดเกลือไว้เยอะมากเลยนั่นนี่ โอเค เหลือพันกว่าละ ไปตรงนี้ ชึบ โอ้โห ถุงเกลือทุกคน คือแม่งเป็นคนไม่มีดวงมากเลยเว้ย อ่ะ เอาเป็นมุมตรงนี้แล้วกันนะ ไอ้เหี้ยกูว่าหมดแผงว่ะ ทุกคน กูว่าหมดแผง หมดแผงแน่นอนเว้ย กูเอาตรงกลางแล้วกัน ไม่เอา กูด้านล่างนี่แหละ เออ ไอ้เหี้ยหมดแผงอ่ะ กูบอกเลยเอา ยังไงก็หมดแผงนะทุกคน โห ไอสัตว์ หมดแผงจริงๆด้วยทุกคน เฮ้ยเอ้ยหมดแผงยัดแม่งมันไม่พอทุกคน โอเคครับงั้นขออนุญาตไปเติมเพิ่มนะครับ มาไอสัตว์เมื่อกี้เล่นกูหมดแผงเลยนะแม่ง จี เอ็ม หิวตังแม่ง มามา หมดโอ้ ท้อใจ โอ้โห โอ้ทุกคนมาแล้วนะครับเบียร์คุยะทุกคนเบียร์คุยะมาแล้วสวย โอเคเราก็ได้เบียร์คุยะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนไปไปต่อกันโอเคเล่นฟรีหนึ่งครั้งไป สกัดเอามาทำไม ไปอีกหนึ่งครั้ง โอ้ของฟรีไม่มีในโลกกล้าพูดเลย ยัดแหม โอเคไปเล่นของฟรีไปก่อน ไอ้เหี้ยของฟรีแม่งไม่มีในโลกเว้ยทุกคน โอ้เจริญเจริญเด้อ ไป ชื่อ เกลืออีกละ นี่มึงออกให้กูหน่อยก็ได้เถอะ โอ้ ไม่ออกเลยทุกคน เฮ้ยมันจะไม่ออกจริงๆเหรอวะของฟรีนะเฮ้ย แล้วมันดูดอกไม้ตรงไหนนี่ครับทุกคน ทำไมมันดูดอกไม้ไม่ได้วะเหลือเขียนไม่เป็นไร อ๋อเลยหนึ่งอันนี่ไงนี่ไงด้านล่างตรงนี้โอเค ไป โอ้โหเอามาทำ อืม ก่อนหน้านี้ผมก็ได้แล้วนะครับตาสัญลักษณ์หนึ่งอันอีกสี่อันครับทุกคนจะไหวไม่ไหว โอ้ยทำไมกูลุ้นจังวะ เหี้ยแม่งลุ้นสุดๆเลยตอนนี้ คงจะไม่เกลือเหมือนเมื่อกี้นะครับทุกคนไปสิบครั้งลุย ไอสัตว์ เชี่ย คุ้มกูบอกเลยคุ้มไอ้เหี้ยไม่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  เราจะไม่ทำการ พร่ำเพรื่อนะทุกคนเราจะเล่นทีละหนึ่งเนาะ โธ่คุ้ม เราจะเอาเศษไปก่อนนะทุกคนเราจะไอ ไม่เอาเงินเติมลงก่อนนะครับ นี่ เราจะเล่นเศษก่อนนะครับทุกคนเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ยโอ้โห เชี่ยแม่งมาทุกคน เฮ้ยแม่งมาว่ะ ไอ้เหี้ยได้รูปโปรไฟล์ทุกคนไอ้เหี้ยแม่งมาว่ะเฮ้ย เย็ดมาว่ะมาว่ะ ไปไปอีกนั่นทุกคน มันต้องมาแล้วแหละเออ เงินเหลือเท่าไหร่เหลือหกร้อยทุกคนต่อเลยไม่พูดมาก เชี่ยกระเป๋าเกลือไอ้เหี้ยโคตรเกลือ เกลือสุดๆไม่เป็นไรสามสิบ item ไป ต้องมาแล้วแหละ โอ้ยไม่พอเศษไปทุกคนอัดเศษไปครับ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ไม่หยุดว่ะมันไม่หยุดว่ะ โอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคน ไม่เป็นไรดอกสุดท้ายจัดมันดิมันต้องมาแล้วแหละเออยังไงก็ต้องมาแหละ เชี่ยแม่งเกลือจัด เราเหลือเท่าไหร่ทุกคนร้อยเจ็ดสิบสามร้อยสามเจ็ดไม่เป็นไรเราเอาเศษไปก่อน เชี่ยมันจะเจ๊งจริงๆเหรอวะวันนี้ เอามาทำไม skin เอลสุโอ้ยไม่เป็นไรลองเทยี่ห้าลองดูเผื่อดีกว่ากัน เกลืออีกละ โอ้ ทำไมมันเกลืออย่างนี้วะวันนี้ เฮ้ยทุกคนมันจะไม่ออกให้เราจริงๆเหรอวะ เฮ้ยมึงจะไม่ออกจริงๆเหรอวะ เศร้าเลยนี่โอ้โหไม่ออก ทุกคนเศร้าใจวะ โอ้ไม่ออกเว้ย เฮ้ยมึงจะไม่ออกจริงเหรอวะ โอเคครับคงต้องเติมเพิ่มนะครับทุกคนเติมเพิ่มแน่นอน โอเคทุกคนจัดหนักเลยนะวันนี้หมดไปเท่าไหร่วะ สี่พันห้าร้อย แล้วนะทุกคน เราหมดไป สี่พันห้าร้อย แล้วนะครับทุกคน โอเคก่อนมันจะเกลือทุกคน ซื้ออิจิโกะไว้ก่อนเลยครับทุกคนกูจะไม่รอช้านะกูจะซื้ออิจิโกะไว้ก่อน โคตรล้นนะตอนนี้ จัดอิจิโกะไว้ก่อนนะทุกคน มันจะได้แบบเออเกิดว่ากูเกลือมามันจะได้แบบอย่างน้อยกูก็ไม่ได้กูก็ได้อิจิโกะเออแค่นั้นแหละ ไปไอตัวน้ำแข็งนี่ไป ไม่ต้องพูดไอ้เหี้ยสุ่มทีละนิด ไปทีละหน่อยทีละยี่สิบห้าไป โอ้ยเหี้ยแม่งเกลือจัดเลยวะ ยี่สิบห้าไปรัวๆไป เชียกูจะเป็นลูกศิษย์นนทการอยู่แล้วทุกคนถุงเกลือเต็มเลย เฮ้ยมึงเกินไปนะบางทีนะ เฮ้ยมึงก็เกินไปนะอัตราการออกมึงนะเฮ้ยมาว่ะทุกคน มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ โอ้ ไม่เป็นไรยาวๆไป ไม่ได้ว่ะ มันต้องมาแล้วปะ เล่นวันละยี่สิบห้าแหละเออครั้งละยี่สิบห้ากูจะเล่นอยู่อย่างเงี้ยมึงมาให้กูก็จะเล่นอยู่เงี้ย สองทุกคนยาวๆไป อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับทุกคนขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยมาเหอะ มาเหอะ มาเหอะ มาเถอะ มาเถอะไอ้เหี้ยอีกตั้งสองครั้งอ่ะ โอ้มาเถอะ โอ้ มาเถอะมาเถอะขอร้องละมาเถอะ โอ้เอามาทำเหี้ยอะไรใส่กินเทล ไปเอาเศษไป โอ้ย คือ skin กูก็มีหมดแล้วนะทุกคนกูเลยไม่อยากได้สน อะไรมัน โอ้เจริญเจริญเด้อไป โอ้ ต่อครับทุกคนครั้งละยี่สิบห้า เริ่มหมดตูดกันละไอ้เหี้ยมึงถุงเกลือเกินไปแล้วแม่งหอบเกลือมาทั้ง หมู่บ้านแล้วมั้งนี่ เฮ้ยมึงมาเถอะมาเถอะนะ นะนะมาเถอะ นะ นะนะมาเถอะโทชิโร่มาเถอะนะ ขอร้องละมาเถอะนะ เฮ้ยมาเถอะ โอ้คิวเลนมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ เฮ้ยมาเถอะ จี เอ็ม กูขอละกูขอละ จี เอ็ม มาเถอะ เจ็ดร้อยมันไม่พอหรอกวันนี้นะ กูกล้าพูดเลยเจ็ดร้อยมันไม่พอหรอก มาเถอะ จี เอ็ม ให้กูเถอะ เฮ้ย กูไม่เอานะเต้นสาวบางโพเหมือนนนทการนะกูไม่เอานะ มา เฮ้ย มาเถอะ แม่งออกยากจังวะโอ้ ออกเถอะ ทุกคนสี่พันห้าแม่งจะเกลืออีกแล้ว กูไม่ไหวนะหกพันนะ ไอ้เหี้ยเงินเดือนกูออกไม่ได้เยอะเอ้ยมาเถอะ อืม ดอกนี้แม่งต้องมาแล้วว่ะอื้อหือ เออ ไปขยะไอ้เหี้ย มาเถอะมาเถอะมาเถอะโอ้ ต้องมาแล้วแหละนะทุกคนมันต้องมาแล้วแหละนะ โอ้ย เกมมาเถอะมึงเกายากเกิน มาเถอะครับขอร้องละ กูไม่ไหวแล้วนะ สี่ร้อยแล้วนะ ไอ้เหี้ยมึงก็ออกยากเกินบางที มาเถอะครับไอ้เหี้ยกูต้องมานั่งลุ้นกูไม่เอาหมดแผงนะไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยมึงเกินไปออกยากเกินไปละ ถ้าจริงตรงนี้กูหยุดเลยนะ โอ้ โอ้ จริงตรงนี้กูก็หยุดแล้วทุกคนไม่ไหว เชี่ยแม่งสี่พันห้าเลยเหี้ยพูดมากไม่ได้ โอ้ โอ้ โอ้ย อัตราการออกมึงเท่าไหร่วะ มึงไม่โชว์ให้กูดูบ้างวะ โอ้ โอ้โห ออกคือ ออกเถอะครับ กูขอร้องละออกเถอะ เฮ้ย มึงจะไม่ออกจริงเหรอวะ ออกคือ โอ้ ไม่ออกวะทุกคน เซ็งนะนี่ มันจะจบตรงนี้เหรอวะ เหี้ยโคตรเกลือ เหี้ยกูจะหมดตัวแล้วนะ โอ้ยเหี้ยแม่งไม่ออกเลยวะ แม่งโคตรเกลือ โอ้ อ่ะครั้งสุดท้ายทุกคน ถ้ามึงออกนะ ถ้ามึงออกนะ กูให้คนซับกูมากระทืบกูถึงบ้านนะเออ อ่ะ เอาไป ไม่ออกหรอก เห็นไหมเออ อัตราการออกมันเท่าไหร่วะ มัน มันไม่บอกเนาะ อืม แม่งไม่ออกจริงด้วย คือมันไม่มีอัตราการ drop หรอวะ ไหนดูดิ คือมึงจะไม่บอกอัตนี่ไงนี่ไงนี่ไง อัตราการออกรางวัล อีโมจิทาวอน ไอสัตว์ อีโมจิเอฟเฟกต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน บัตรเช่า ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ skin โทชิโร่ทุกคน ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ อันกูถามจริงเหอะ ศูนย์จุดเก้าสาม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้กูก็ว่ายากแล้วนะทุกคน ไอ้เหี้ยแม่ง ศูนย์จุดเก้าสาม นะ ใครแม่งจะไปได้วะ โอ้ แพงเกิน ไม่ไหวทุกคนดันต่อไม่ไหวแล้ว คงต้องอดแล้วครับทุกคน มันเกินไปนะครับ เกลือวันนี้เจ๊ง ไปต่อไม่ไหวแล้วทุกคน เฮ้ย เศร้าใจ ไม่เป็นไรครับทุกคน อย่างน้อยเราก็ได้เบียร์คุยะมาครับทุกคน เอาแล้วเบียร์คุยะกูไปไหนวะ นี่ทุกคน
Time and space are mine.
ไม่เป็นไร
Only the dead see the end of war. My empire. After your trial has ended, you can rest.
ใน สี่พันห้าร้อย เราก็ยังมีตัวนี้นะครับทุกคน
護廷十三隊六番隊隊長
เอาไอ้เหี้ยยังไม่ได้ครอบครอง
朽木白哉だ。
อะไรมึง มันไม่ใช่ละ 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 นี่ เออเห็นแล้วเศร้าใจว่ะไอ้เหี้ยแม่งเอามาทำไมโปรไฟล์ กูอุตส่าห์ดีใจ
ここで貴様を切る。
เฮ้ยมาแล้วครับทุกคนมาแล้วครับโอ้โห อย่างสวย ที่เบคุยาก็คุ้มละ เอาจริง เหี้ยตัวน้ำแข็งออกยากเกินนะ เข้าใจนะว่าเอฟเฟกต์สวยกระเป๋าเต็ม เอิม อ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันไอ้เหี้ย เฮ้ยมามาดูเรื่องพาร์ทของเราบ้าง โอ้โหเรื่องพาร์ทของเราอิจิโกะอยู่ตรงไหนนี่เวล หกสิบเลยเหรอ โอเคเราจะมายัดอิจิโกะที่ครับ อีกยี่ห้าเวลพันสองจบกันเล่นเอาก็ได้วะทุกคนไม่เป็นไร โอเค วันนี้ก็เกลือกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เราก็เกลือมากเลยนะไปต่อไม่ไหวนะดันดันไม่ไหวครับ คือมันเกินไปมันดันไม่ไหวไม่เป็นไรครับทุกคน รอสุ่มฟรีก็ได้อีกเก้านาที สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน เกลือกินหัวครับทุกคน แต่อย่างน้อยก็ นะ
Time and space are my, my empire will.
ตัวเดียวตอนนี้
I brought.
นี่ทุกคน
後手じゅうさん対ろく番隊隊長
ตัวนี้ตัวเดียวทุกคน
朽木白哉だ。
ที่เราได้นะ อยากจะบอกราคาว่า สี่พันห้าร้อย ไอ้เหี้ยแม่ง สี่พันห้าร้อย ตัวเดียวไอ้สัส หมด สี่พันห้าร้อย ตัวนี้กับอิจิโกะนะทุกคนไอ้เหี้ย มึงอย่าไปหวังเลยไอ้ตัวน้ำแข็งนะ กูตีราคาไว้เลยทุกคนหมื่นหนึ่งไอ้เหี้ยนนทการยังยอมนะ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนเกลือมากแล้ววันนี้
I think the girls with their nails done now.